ของเพื่อนตำรวจที่จังหวัดลำพูน ทุกข์ที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ เรื่องราวมีการแจ้งความไว้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2566 เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะให้คุณวิทย์วิสิทธิ์นะแถลงต่อไป ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ครับว่า คณะกรรมการสหกรณ์ ก็เป็นนายตำรวจระดับสูง หลายคนอยู่ในระดับบังคับบัญชา เขาก็ไม่มั่นใจครับว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรมในกรณีนี้หรือเปล่า เขาต้องตกเป็นหนี้ในหนี้ที่เขาไม่ได้ก่อหรือเปล่า สมาชิกสหกรณ์ท่านอื่นๆต้องมาแบกรับความเสียหายมูลค่า200กว่าล้านอีกหรือเปล่า นะฮะในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะขอให้ทางคุณวิทย์วิสิทธิ์ปันสวนปลูกนะครับสสของเราในจังหวัดลำพูนนะครับผู้ที่เกาะติดปัญหานะครับมาเล่าให้ฟังครับว่ากระบวนการเป็นอย่างไรความเดือดร้อนเป็นอย่างไรและแนวทางในการแก้ไขในมุมของก้าวไกลจะทำอย่างไรและสิ่งที่คาดหวังนะครับและมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของผบ.ตร.คนใหม่คนที่ 14 คือพลตำรวจ นะต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับก็เชิญคุณวิทย์วิสิทธิ์ต่อเลยครับ
ครับ กลไกการฉ้อโกงของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูพฤติกรรมของสมาชิกว่าได้เข้ามาติดต่อกับสหกรณ์บ่อยไหม ถ้าใครติดต่อไม่บ่อยนะครับ ก็จะเข้าทำการสวมสิทธิ์ครับ สวมสิทธิ์หรือปลอมแปลงเอกสารครับ ก็อย่างที่คุณวิโรจน์ได้พูดเมื่อกี้ก็คือ ก็จะมีบางเคสที่เป็นตำรวจนะครับ คือทำเรื่องกู้ครับ กู้ซื้อรถยนต์ 400,000 บาท ผ่อนเดือนละตกลงกับสหกรณ์ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ระยะเวลาหนึ่งครับ ก็เข้าไปดูสถานะของว่าตัวเองเหลือเงินต้นเท่าไหร่ กลับกลายเป็นว่าเหลือเงินต้นที่ต้องผ่อนชำระอยู่ 780,000 บาทครับ ก็ตกใจว่าจากกู้ 400,000 แล้วทำไมเป็น 700,000 ก็เข้าไปดูในสัญญาครับ ก็กลายเป็นว่าสัญญาถูกปลอมแปลงเอกสารครับ มีหลักฐานชัดเจนนะครับ ก็คือหลักฐานอยู่ในมือของผมนะครับ ก็คือกลายเป็นสัญญาเปลี่ยนจาก 400,000 เป็น 900,000 ครับ ก็เกิดความกังวลใจครับ ก็เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันครับ 9 เดือนแล้ว ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ก็เกิดความกังวลใจว่า หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อครับ ตัวเองก็ต้องรับมาชำระหนี้ และที่สำคัญครับ ก็คือ จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีครับ คณะกรรมการของสหกรณ์ก็เป็นผู้บังคับบัญชาของตัวเองอีก ก็เลยตัดสินใจครับนำหลักฐานที่ผมแสดงเมื่อกี้ครับ มามอบให้กับผม แล้วก็พรรคก้าวไกลช่วยติดตามดำเนินคดีครับ แนวทางของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็คือ ผมจะนำ หลักฐาน แบ่งเป็นทำเป็น2ชุดนะครับ ชุดที่1ก็จะคือส่งไปให้กับท่านประธานสภาครับ เพื่อส่งต่อไปให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ติดตามเรื่องนี้ครับ โดยที่ให้คาดหวังว่า ผบ.ตร.คนใหม่จะดำเนินการเรื่องนี้นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะส่งไปให้กับ ประธาน กรรมาธิการตำรวจของสภาผู้แทนราษฎรครับ เพื่อให้ติดตามเรื่องนี้เช่นเดียวกัน และผมและพรรคก้าวไกลเองก็จะติดตามเรื่องนี้และอัปเดต เรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อจะคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องตำรวจของผมนะครับขอบคุณครับ